วันนี้ที่มาพบกันเนี่ยก็วันที่5มิุนายนซึ่งเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก The world is so much more to see เราทุกคนเนี่ยก็คำนึงถึงว่าสภาวะอากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ทำให้โลกเราผันแปรเนี่ยมันก็มีขึ้นมาเยอะมากองค์กรมิสเอิร์ธนี่ก็ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อมุ่งหวังชักชวนให้ชาวโลกตระหนักในภาระหน้าที่ต้องดูแลความเป็นอยู่ดีๆของโลกใบนี้ ู s s <S ข้าประกวด Miss อิร์สในแต่ละประเทศรวมทั้ง Miss อิร t h ไทยแลนด์ของประเทศไทยภายใต้การบริหารอำนวยการของดรศริการดรน้อมประธานองค์กรมิ s เอิร t h ไทยแลนด์ผู้ดำเนินการจัดประกวดมิสเอิร์สในระดับประเทศ s <S ไทยดื่ยคนหาสาวงามผู้มีจิตใจรักษารักโลกและสิ่งแวดล้อมพร้อมเสียสละเป็นผู้แทนองค์กรมิ s เอิร์สไท a แลนด์ไปประกวดในระดับ m ิสเอิร์สสากล กล่าวรายงานขอท่านประธานในพิธีในวันนี้นะของกล่าวรายงานเหตุผลและวัตถุประสงค์การจัดขบวน มิสนเทอร์ทยแลนด์และท่าจการจับงานในค่ำคืนนี้ว่าวันนี้จะาทำไมเราต้องมารวมตัวคนทัาโลกกัน Take you to the place where things are right. I you can't กระดาษกระดัง,ดงแล้วเราจะขอดิชั่นมาเรื่อยๆเ,เก็บตัวมาเรื่อยๆและใส่ก้อนตรงที่16สินหาถ่ายทอดสดอ2ชั่วมเต็มที่ช่องวัน31ค่ะ